โอเค สวัสดีวันคริสต์มาส และนี่ก็เป็นหุ่นยนต์ที่ผมตกแต่งให้ดูเหมือนผีซานต้า แล้วนี่ก็เป็นเสื้อโค้ทสีแดง แล้วก็ต่อด้วยราวตากผ้า แล้วก็ต่อกับเครื่องดูดฝุ่น ซึ่งเจ้านี่ก็ได้ใช้กลไกเสียงในการบังคับ และนี่ก็คือกลไกของมัน ผมจะทำให้เอเลียสกลัวจะร้องขอชีวิตได้เลยล่ะ ขอโทษด้วยนะ น้องชาย โอเค แล้วตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่หน้าบ้านของเอเลียสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปเริ่มแผนกัน ซึ่งแผนการนี้ก็คือผมก็จะเอาหุ่นซานต้านี้เข้าไป แล้วก็จะมาดูกันว่าเอเลียสจะกลัวขนาดไหน โอเคไปกันเลย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในห้องของเอเลียสแล้ว รู้สึกว่ากำลังหลับอยู่ด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้เอเลียสตื่นขึ้น และเขาจะได้เจอกับสิ่งชั่วร้าย เฮ้ย ทักทายคนดูหน่อยซานต้า
มึงจะเอาเหล้าขาวมาแลกกับยาคูละฮ่าฮ่าฮ่า
กำลังหลับอยู่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ตื่นได้แล้ว ไอ้เด็กโง่ ตื่นได้แล้ว มึงไม่ตื่นกูไปก็ได้วะ
เฮ้
ลุงกลับมาแล้ว
ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่าผีหลอกเฮ้ยผีหลอกเอ้ยอย่ามาใกล้กูนะเอ้ยไอ้เหี้ยอย่ามายุ่งกูโอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว
จะหนีไปไหนล่ะกำลังจะให้ของขวัญเลย
ปะโถเว้ยกำลังนอนหลับสบายจะมาปลุกกูทำหาแล้วไอ้ผีบ้าเอ้ย เราจะมาบอกให้ของขวัญกูอีกโอ้สภาพไม่กูควรจะเชื่อมึงละไอ้จะเปิดไฟตรงตัวกูไอ้เหี้ยควาย
ทุกคนดูสภาพของเอเลียสสิ เอเลียสได้มาที่ออฟฟิศนี้ เดี๋ยวผมจะได้ทำการตัดไฟทิ้งให้หมด โอเค ไฟที่ผมตอนนี้ก็จะเป็นบางส่วนนะครับที่ยังใช้ได้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะว่าจะเปิดไม่ติด โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดคำสั่งเสียงก่อนเพื่อจะทำงาน โอเค เปิดเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะไปดูลาดเลาว่าเป็นยังไงมั่ง อันนี้ขึ้นมาแล้ว หุ่นผมเป็นไง โอ้ ให้ตายเถอะ
ซานต้าดูเหมือนว่าตอนนี้เอเลจะเล่นเกมอยู่เดี๋ยวผมจะเรียกให้เจ้าหุ่นยนต์นั้นมานี่
ดูเหมือนว่าเอเลียสจะไม่สนใจอะไรเลยโอเคเดี๋ยวผมจะเรียกร้องด้วยการ เตะกระจกไปหนึ่งที เขามีปฏิกิริยาแล้ว
ใครมากวนตอนกูเล่นเกมวะ
อะไรเนี่ย
ขอกินน้ำหน่อยเออ
ซานต้ามาเร็ว รู้สึกเขาลุกขึ้นมาแล้ว เขาลุกขึ้นมาแล้ว
นั่นใครน่ะ ใครอยู่ตรงนั้น
ซานต้า ซานต้า มานี่ มานี่
กูพยายามจะไปแต่กูควบคุมไม่ได้
โถ่ไอ้หุ่นบ้าเอ้ย เอาละ เดี๋ยวเรากลับลำใหม่ ซานต้ารอบนี้เนี่ยอย่าทำพลาดนะ
จะลองดูแล้วกันขนาดควบคุมยังควบคุมไม่ได้เลย
เตะไปดอกที่สอง รอบนี้เนี่ยต้องรู้ตัวสิเอเลียส โอเคได้ผล เอาละซานต้า
เลือกเป็นลมหมดแรงไปซะก่อน
บ้าเอ้ย
ใครครับใครมาครับ ไอ้เหี้ยกูหลอนแล้วเนี่ย
โอเคอยู่ตรงนั้นก่อนนะซานต้าเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนาย
มันจะกลับมาอีกไหมวะไอ้บ้าตัวนั้นเนี่ย เฮ้ย
ขนาดโดนไปขนาดนั้นมันยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ย ไม่บ้าจริงๆเลย
เฮ้ยใครมาอาบมากวนตอนป่าเล่นเกมได้วะหรือว่าจะเป็นไอ้บ้าตอนนั้นเอ้ยแต่ไม่ใช่สิเพราะมันก็อยู่ในห้องเรานี่วะกูว่าขังมันอยู่นี่เฮ้ยเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันขอเล่นเกมต่อ
ช่วยกูด้วยเบน กูจะตาย
นายเป็นภาระฉันตลอดเลยเจ้าบ้าเอ้ย โอเค หวังว่าเอเลียสจะไม่เห็นนะ
เฮ้ยไม่ไปตีป้อมสิวะไม่จะยืนเต้นหน้าป้อมหาพ่อมึงเหรอไปตีป้อมสิเราจะได้ชนะอยู่แล้วเนี่ยนาคอมแค่ตีสิวะโอ้ไม่ตายหาพ่อมึงเหรอ
เดี๋ยวจะรออีกรอบนึงรอบนี้นายจะโกรธจนขี้แตกแน่เอเลียสพอไหมคุณซานต้า
จัดมาเลยพ่อหนุ่ม
ค่อยๆย่องจืบจืบหันหัว โอเคคุณซานต้าไหนลองยิ้มหน่อย
เฮ้อน่ากลัวเปล่า
กดสวิตช์เพื่อเปิดใช้งานอีกครั้งหนึ่งโอเคเรียบร้อย ตอนนี้ โถ่ย มันยังไม่ไปตามทิศทางที่สั่ง โอเค ไม่ใช่ทางนี้คุณซานต้า หันหลังหันหลัง ผมขอ จับ โอเคตั้งตรงนี้ เปิดใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ผมจะเรียกร้องความสนใจ ไปเร็วคุณซานต้า
ลุงมาหา
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมึงมาได้ไงวะเนี่ยกูขังมึงอยู่ในห้องไม่ใช่เหรอกูมาได้ไงวะเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
แล้ ว
เฮ้ยมึงมาได้ไงวะ เออ ว่าเพื่อนกัน เพื่อนรับสายเลยสิวะ
ฮัลโหลเจอ
ฮัลโหลเพื่อนช่วยกูด้วยกูโดนผีหลอก
ใจเย็นๆนะเอเลียสนายหลอนเองหรือเปล่า
มึงช่วยกูด้วยเพื่อน
ใจเย็นสิ
นี่เพื่อนมึงเมากัญชาปะเนี่ยมึงฟังกูนะเพื่อนตอนเนี้ยมันตามล่ากูอยู่มันเป็นผีมันจะฆ่ากูช่วยกูด้วยมึงคือความหวังสุดท้ายของกูแล้วเพื่อนถ้ามึงไม่ช่วยกูกูตายแน่ช่วยด้วยเพื่อน พี่หมีปล่อยเดี๋ยวไม่เดินเดี๋ยวสัญญาเดี๋ยวจะเป็นคนดีเดี๋ยวจะไม่ทำช่วยอีกแล้ว